สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาธนูนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายน นะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้ สมผุดณวันที่1เมษายน นะฮะ เริ่มกัน <coughs> โทษครับ ลัคนาธนูเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวคือตนุรักษ์คุณนั่นแหละนะฮะนอกจากเป็นตนุรักษ์แล้วก็ยังเป็นพันธุด้วยนะฮะณวันนี้เดี๋ยวนี้ พฤหัส อยู่ที่มีน นะฮะตนุรักษ์ ไปอยู่ในพันธุตรงนี้เกณฑ์พิเศษครับ นะฮะเป็นเกณฑ์พิเศษนะครับ นะฮะได้พฤหัส4นะฮะปทุมเกณฑ์พฤหัส4ดีไหมดีมาก นะฮะ เรียกว่า ท่านเนี่ยมาเป็นพระหัส4ให้กับธนูเนี่ยตั้งแต่สงกรานต์ปี65แล้ว นะครับและอยู่จนถึงสงกรานต์ปี66ก็แสดงว่า เหลือเวลาอีก19วันที่ท่านจะยกไปที่เมษ <coughs> นะฮะ ตรงนี้เป็นเกณฑ์พิเศษก็อย่างที่บอกเป็นเกณฑ์พิเศษ นะฮะเรียกว่าได้เลย1ปี นะฮะเดี๋ยวพอสงกรานต์ปีนี้ท่านย้ายอันนี้ก็หมดโปรโมชั่นแล้วโปรโมชั่น1ปี12เดือนนะฮะอันนี้หมดโปรโมชั่นดาวจร แต่ถ้าใครมีตั้งแต่เกิด โปรโมชั่นนี้เรียกว่า ตลอดชีพฮะ นะฮะเรียกว่า limited เลยตลอดชีพ ไม่ยกเลิก ไม่เสื่อมไม่ยกเลิกเอาไปเลยทั้งชีวิต นะฮะเอาไปเลยทั้งชีวิตนะฮะ ส่วนใหญ่จะดีในเรื่องของ บ้านที่ดินอะไรพวกนี้ <coughs> นะฮะเพราะว่า เขาอยู่ในภพที่4ไง นะฮะปทุมเกณฑ์ด้วยเป็นเกณฑ์พิเศษนะฮะ โดดเด่นในเรื่องของตัวเองก็โดดเด่นฮะ นะฮะหรือไม่ก็ ยังเป็นเรื่องของ บ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัวอะไรพวกนี้ มีความโดดเด่นเรื่องนี้ นะมีความโดดเด่นเรื่องนี้หรือเป็นที่ยอมเคยเห็นหลายคนเป็นที่ยอมรับของสังคมด้วยนะ แต่ที่เห็นเนี่ยเห็นจากจร นะฮะเห็นจากจรคือช่วงปกติอ่ะก็เป็นคนทั่วๆไปก็คือเฮฮาทั่วๆไปแต่เอ๊ะ ตั้งแต่สงกรานต์ตั้งแต่ปี65มาเนี่ยรู้สึกว่า ในสังคมเพื่อนฝูงอ่ะ ฉันเสียงดังขึ้นอ่ะ ประมาณเนี้ย เสียงฉันมันดังขึ้นอ่ะ นะฮะเสียงฉันมันดังขึ้นอ่ะคนได้ยินมากขึ้นอ่ะ เนี่ย ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เคย อ่านดวงให้กับท่านอื่นที่เขา เป็นธนูอ่ะนะฮะธนูแล้วก็ตำแหน่งจรได้ตรงเนี้ย <coughs> นะฮะ เหมือนอาการอย่างที่บอกอ่ะ เสียงดังมากขึ้นมีคนได้ยินมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าคนที่ ได้มาตั้งแต่ เกิดมาเนี่ยเกิดมามีสถิตอยู่เลยเนี่ย อันนี้ตลอดชีพ จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะจะเด่นเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ด้วยนะฮะแต่ขออย่าง ทักษะอย่าเสียตั้งแต่เกิดหรือว่าจรทักษะอย่าเสียนะ ก็เคยเจออีกอะพระรหัสสี่เชื่อไหมพระรหัสสี่เนี่ย ท่านเป็นพระรหัสสี่ยังไงก็เด่นเรื่องบ้านที่ดินยานยนต์ <coughs> เขาได้อะขนาดพระรหัสเสียนะ ได้จริงด้วยพระรหัสสี่ก็คือพระรหัสสี่จริงๆยังไงก็ต้องได้ยังไงก็ต้องดีในเรื่องนั้น นะฮะ แต่ เมื่อ หมด ช่วงโปรโมชั่นแล้วเนี่ย เกิดปัญหาขึ้น เนื่องจาก พูดง่ายๆเป็นกาลีพระรหัสสี่เป็นกาลีอ่ะ นะฮะยังไงก็ต้องได้ครับแต่ได้แล้วเสีย แต่ได้แล้วเสีย ยังไงก็ต้องได้เพราะพระรหัสสี่ก็คือพระรหัสสี่แต่กาลีก็คือกาลีกะนะฮะก็ต้องแยกกันทำงานยังไงก็ได้ ได้แล้วก็เสียเนี่ยที่เคยเจอจากเจ้าชะตาจิตนะฮะแต่ถ้า พระรหัสท่านใดไม่เสียเอาพูดตรงๆ พระรหัสท่านใดไม่เสียทั้งจร หมายถึงว่าที่อยู่ตรงเฉพาะตรงพระรหัสสี่นี้นะ สบายเรียกว่าที่เจอนะ เสียงดังขึ้นคนได้ยินมากขึ้นอ่ะ บ้านที่ดินยานยนต์รู้สึกว่าจะเด่น รู้สึกจะได้ดีอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ด้วย มีส่วนดีเข้ามาในชีวิตอ่ะประมาณนี้เลยอ่ะประมาณนี้เลย นะฮะเอาละ พระรหัสอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพอสงกรานต์วันที่19ท่านย้ายไปเมษก็คงจะเป็นการทำนายของเดือนพฤษภาคมแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็ยังอยู่ตรงนี้19วันก็ยึดที่มีนนี่แหละ ไม่ได้อยู่คนเดียวสิทีนี้ ไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับใครครับ สิงห์ฮะอาทิตย์คู่มิตรด้วยสุภะมาอยู่ตรง พันธุ สุภะคือต่างถิ่นแดนไกลความสำเร็จ ช่วงเดือนเนี่ยช่วงเดือนที่อาทิตย์อยู่ตรงเนี้ยก็ กลางเดือนมีนา นะถึงกลางเดือนเมษา กลางเดือนมีนาถึงกลางเดือนเมษา ที่อาทิตย์ยังอยู่คู่พฤหัสเนี่ย มีความสำเร็จเรื่องของบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัว นะฮะมีความสำเร็จเรื่องของบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัว ก็อีกอะ ดูด้วยนะทักษะอย่าให้เสียนะ <laughs> นี่ฮะจะให้ถ่ายตรงๆดีดีดี ถ่ายได้นะ ก็ดีอะตำแหน่งเนี้ยมันดีละยังไงก็ดีละ แต่เหรียญมีสองด้านเสมอผมยืนยันครับ นะฮะเหรียญมีสองด้านเสมอนะฮะเห็นแต่หัวพลิกดูก้อยบ้างนะพลิกดูด้านก้อยบ้างนะฮะด้านก้อยก็พลิกดูบ้างหรือดูแต่ก้อยพลิกดูหัวบ้าง เอ๊ะทักษาเป็นใครล่ะถ้าทักษาเสียมา วุ่นวายเลยล่ะทีนี้ตีกลับเลยฮะตีกลับไปได้เลยจากดีเป็นร้ายอ่ะ ง่ายๆฮะง่ายๆนะฮะง่ายๆนี่แหละมันเป็นอย่างนี้ นะฮะ ถ้าทักษาไม่เสียสององค์นี้นะ ช่วงมีนาถึงกลางมีนาถึงกลางเมษาเนี่ย คุณเรียกว่าโดดเด่นเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัวเลยนะ พูดได้เลยพูดได้เต็มปากเลย นะฮะพูดได้เต็มปากเลยนะฮะอย่าให้เสียนะทักษาทีนี้ มาดูจากดาว เสาร์บ้าง นะฮะ เสาการเงินนะสิ เสาการเงิน นะฮะโอ้โหเพิ่งย้ายไปเลยเพิ่งย้ายเมื่อเดือนมีนานี่เองอันนี้เมษาแล้ว การเงินมาสู่สหัชชะ นะฮะการเงินมาสู่สหัชชะในส่วนดีนะครับนะฮะในส่วนดี ส่วนดีเนี่ย ก็ต้องบอกได้เลยนะ สหัชชะคือสังคมก็ได้ฮะสิ่งแวดล้อม เพื่อนฝูง ญาติ นะ พระเสาร์อยู่ตรงบ้านราหูเนี่ย อันนี้ก็ไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่หรอก นะฮะไม่ได้เสียอะไรเท่าไหร่เพราะว่าบ้านคู่มิตรเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งบ้านเดิมฉันด้วยแหละ <laughs> พูดตรงๆถ้าใครฟังคลิปผมจะรู้เลยว่าเสาอยู่อย่างไรนะฮะบ้านฉันเนี่ยจริงๆฉันก็อยู่บ้านฉันมังกรก็บ้านฉันกุมก็บ้านฉันแต่แหมจะให้อยู่สองบ้านก็อะไรอยู่บ้านเดียวก็พอแล้วใหญ่โตมโหฬารนะฮะอันนี้ก็ให้ท่านราหูเขาอยู่แต่สิทธิ์ขาดก็ยังเป็นของพระเสาร์อยู่ดีแหละพระเสาร์มาดูแลบ้านตัวเองตอนนี้ก็เหมือนกับ บ้านให้เพื่อนอยู่ก็มาดูหน่อยสิอยู่กันยังไงรกรุงรังไหม มีอะไรต้องซ่อมแซมไหมเอาว่ากันไปนะฮะเสาอยู่ตรงเนี้ยมีฤทธิ์มีเดชละ นะฮะไม่ได้อ่อนแออ่อนด้อยหรือว่าอาศัยเลยนะอยู่เยี่ยงเกษตร ฉะนั้นก็ต้องทายอย่างเกษตร นะฮะต้องทายอย่างเกษตรเท่านั้นด้วย <laughs> เท่านั้นด้วยฉันไม่ใช่ผู้อาศัยนะฮะการเงินแข็งแกร่งเหมือนเดิม ธนูเงินแข็งแกร่งที่อยู่มังกรและเงินก็แข็งแกร่งที่อยู่ที่กุมด้วย นะฮะ สหัสชา ใช้เงินเข้าสังคมบ่อยต้องใช้เงินใช้ทองมาก นะฮะ มีอะไรที่ต้องใช้เงินใช้ทองกับญาติหรือว่าเพื่อนฝูงมา หายได้ช่วงเนี้ย เข้าสังคมบ่อยมากเพราะเงินทองรู้สึกจะ ไปในสังคมบ่อยอ่ะ ไม่ทายเสียนะการเข้าสังคมและใช้เงินไม่เสียหายนะครับ ใช้เงินไปอาจได้อย่างอื่นคืนมานะ ทุกอย่างมันมีเหตุมีผลทั้งนั้นนะจ่ายไปอาจจะได้เป็นอย่างอื่นคืนมาอะไรอย่างเงี้ย ได้สังคมคืนมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการซื้อที่ลงทุนคุ้มค่า นะฮะเอ๊ะมีเกณฑ์ใช้เงินใช้ทองเกี่ยวกับเพื่อนฝูง ญาติเข้าสังคมไหมเอามาดูซิสหัชชะไปไหนล่ะเอาพระราหูไปไหนพระราหูไปปุตตะ สหัชชะยังมีเรื่องของการติดต่อด้วยเอ๊ะ ติดต่ออะไรมีเงินทองมาเอี่ยวด้วยเนี่ยไปติดต่ออะไรอยู่หรือเปล่าไปติดต่ออะไรเกี่ยวปุตตะใช่ไหมใช่ไหมสหัชชะไปปุตตะนี่ มีการติดต่อปุตตะนี่ลงทุนใหม่ๆก็ได้นะครับ มีการลงทุนใหม่ๆมากติดต่ออะไรติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆไหมใช้เงินใช้ทองเนี่ย เป็นไปได้สูงมากเลย นะฮะหรือ ไปติดต่ออะไรให้กับบุตรบริวารหรือเปล่าสหัชชะนี่ สหัชชะไป ปุตตะเนี่ย ติดต่ออะไรให้ลูกให้หลานไหมอ่ะบริวารก็หลานเนี่ยบริวารลูกก็คือลูกอ่ะปุตตะก็ทั้งลูกทั้งบริวารอ่ะ ไปติดต่ออะไรให้กับลูกหลานไหมอ่ะ นะฮะใช้เงินใช้ทอง ลงทุนใหม่ๆใช้เงินใช้ทองสองอย่างนี่แหละติดต่ออะไรให้ลูกให้หลาน หรือติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆไหมนี่เพราะจะให้ธนูทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอกแม้ธนูทุกคนติดต่อเรื่องลูกอ้าวฉันยังไม่แต่งงานเลยฉันยังไม่มีลูกเลยนะฮะฉันอยู่คนเดียวหลานเหลินก็ไม่มี นะฮะติดต่อลงทุนใหม่ก็ได้เห็นไหม นะฮะติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ ปุตตะยังเป็นเรื่องอื่นอีกต้องเยอะแยะนะแต่เอายกตัวอย่างอย่างนี้แหละไปหาเอาแล้วกันว่า ปุตตะมีความหมายอะไรบ้าง <laughs> เยอะฮะเยอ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 ะจะให้ยกตัวอย่างทั้งหมดชักแม่น้ำทั้งห้าก็ไม่ไหวเอาสักสายนึงก็พอแล้ว <laughs> นะฮะสายสองสายก็พอแล้วนะฮะเรื่องบุตรเรื่องบริวารนะฮะเรื่องการลงทุนใหม่ๆอ่ะอยู่คู่กับใครล่ะทีนี้นะฮะไปอยู่คู่กับ เอาใครก่อนเอาศุกร์ก่อนแล้วกันเอา ดาวศุกร์มาจากอะไรมาจากอริโอ้ยเอาอริมาปุตตะ การลงทุนใหม่ๆมีปัญหาแล้วสิบุตรหลานบุตรบริวารมีปัญหาอะไรไหมอ่ะต้องไปติดต่อเพื่อเขาอ่ะ นะฮะ ศุกร์ยังมาจาก ตุลด้วย นะฮะตุลนี่ลาภผล นะฮะอริลาภผล นะฮะลาภผลมาสู่ปุตตะนะฮะ มีการอันนี้มันมีการติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆนะฮะมีการติดต่อลงทุนอะไรใหม่ๆไหมนะฮะแล้ว มีปัญหาด้านลาภผลนะ ง่ายๆเลยมีปัญหาด้านลาภผลนะฮะการลงทุนใหม่ๆของคุณช่วงนี้ที่ใช้เงินใช้ทองลงไปมันมีปัญหาด้านลาภผลแล้วนะ ไอ้นี้โดนด้วยมีปัญหาด้วยฮะอันนี้ก็มีปัญหาเนี่ยก็ผ่านมีปัญหาแล้ว นะติดต่อลงทุนใหม่ๆมีปัญหา บุตรบริวารมีปัญหาอะไรที่คุณจะต้องไปติดต่อ แล้วใช้เงินใช้ทองแก้ปัญหาให้เขา นะครับอ้าวพุธมาเสริมหน่อยสิเขาว่าอย่างไรนะพุธเนี่ยยืนอยู่เฉยๆเนี่ยบอกมาหน่อยอะไรว่าอะไรว่างอะไรบ้าง พุธนี่ คู่ครองฮะปัตตานีคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาอ่ะเติมเข้าไป คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะฮะ มีการติดต่อการลงทุนใหม่ๆ นะฮะเพราะว่ามัน มีการติดต่อเพราะมันเกิดอะไรก่อนมันเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นก็เลยต้องติดต่อเรื่องการลงทุนฉันนะมันมีการ ลงทุนของฉันมันมีปัญหาขึ้นฉันก็เลยต้องติดต่อแก้ไขปัญหา นะเป็นปัญหาด้านลาภผลด้วย นะฮะงานนี้ มีหุ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าสามีเข้ามาเกี่ยวข้องคือ งานนี้ฉันไม่ได้ทำคนเดียวแน่งานนี้ฉันไม่ได้ทำคนเดียวตรงนี้นี่ แต่ฉันทำคนเดียว <laughs> แต่ฉันทำคนเดียวนะฮะฉันค้าของฉันอยู่คนเดียว นะฮะสามีแฟนคนรัก นะ ภรรยาสามี ผมฉันไม่มีฉันทำของฉันคนเดียว อย่างนั้นปัตตานิ ก็ต้องแปลว่าคู่สัญญาแล้วกัน ไม่มีหุ้นส่วน และไอ้คนที่ไปติดต่อนั่นแหละเขาเรียกหุ้นส่วน ฝั่งตรงข้ามปัตตานิคือฝั่งตรงข้าม นะฮะคุณไม่ได้ไปยืนคุยต้นไม้ต่อให้ยืนคุยต้นไม้ต้นไม้ต้นนั้นมันก็เป็นฝั่งตรงข้ามคุณ <laughs> เอาคุยกันอย่างนี้ตรงๆยังไงซะการทำงานก็ต้องมีฝั่งตรงข้ามคุณซื้อคนขายก็ฝั่งตรงข้ามคุณขายไอ้คนซื้อก็ฝั่งตรงข้าม นะฮะแปลได้แปลได้เอา พุธยังมาอีกเรือนหนึ่ง กัมมะที่ราศีกัน กัมมะที่ราศีกันการกระทำการงานพระเกตมาอยู่ โอ้ยวุ่นวุ่นซะหน่อยนะ ใช่ฮะพระเกตเนี่ยเขาเรียกว่าดาวยกกำลังก็ได้ ออกจะวุ่นวุ่น งานออกจะมีเรื่องวุ่นวุ่นนะ ถ่ายได้พระเกตองค์เดียวเด็กงานเนี้ยมีเรื่องวุ่นวุ่นแล้วล่ะ งานนี้มีเรื่องวุ่นวุ่นแล้วล่ะ นะฮะมีเรื่องวุ่นวุ่นแล้วล่ะนะฮะ การงานอยู่การกระทำการงานอยู่ตรงนี้ชัดเจนแล้ว นะฮะถ้าเป็นเรื่องของบุตรบริวารก็เป็นการกระทำไป แต่ถ้าเป็นเรื่องงานก็เรื่องงานนี่แหละตรงตัว นะฮะเกิดปัญหาแล้ว เกิดปัญหาแล้วนะฮะเกิดปัญหาแล้วและทีนี้ ปัญหานี่เป็นยังไง สุดท้ายเนี่ยปัญหามันเป็นยังไง ปัญหาเขาไปมรณะ เคลียร์จบผ่าน <laughs> เอาง่ายๆเอาง่ายๆเอาจริงนะไม่ได้พูดเล่นเอากันอย่างง่ายๆเนี่ย ผ่านไหมน่าจะผ่าน นะฮะน่าจะผ่านไปมรณะนี่ไปจบไปสิ้นสุด สุดท้ายเรื่องนี้ก็จะจบไป นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภาอังคารก็ย้ายเห็นไหมเรื่องราวก็ผ่าไปแล้วปุ๊บไอ้นี่ก็ไปแล้ว แสดงว่า เมษาเนี่ย นะฮะเมษาเนี่ยไอ้เรื่องดีก็คือ เรื่องของความสำเร็จที่เกี่ยวกับ บ้านที่ดินยานยนต์ ครอบครัว มีความสำเร็จเกี่ยวกับบ้านที่ดินยานยนต์ นะมีความสำเร็จในเรื่องนี้ นะฮะมีความสำเร็จในเรื่องนี้ นะฮะ แล้วปัญหาที่ต้องไปแก้ นะบุตรบริวาร เกิดปัญหา คุณไปติดต่อใช้เงินในการแก้ไขนะเรื่องนี้ จบเรื่องนี้ผ่านไปเห็นไหม สอง ไอการลงทุนใหม่ๆมันเกิดปัญหาเรื่องลาภผลขึ้น ก็คือผลประโยชน์เกิดปัญหาขึ้น นะฮะ คุณก็ อาจจะต้องมีการใช้เงินเพิ่มในการแก้ไขหน่อยนะเพราะว่าเงินมาอยู่เนี้ย มีการใช้เงินแก้ไขเพิ่มเติม นะฮะแล้วมันก็ผ่านไป แล้วมันก็ผ่านไป นะฮะ อาจจะเรียกว่าไม่ราบรื่นสะดวก ง่ายดายสักหน่อยหนึ่งเพราะอะไรพระเกศอยู่ที่กรรมะ วุ่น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 อยู่นิดนึง นะวุ่นวุ่นอยู่สักนิดนึง นะแต่จะวุ่นขนาดไหน ผ่านได้ครับ นะฮะผ่านได้อะผ่านได้ยังไงก็ผ่านได้ครับ นะฮะ และอังคารก็เล็งลักด้วยนะฮะ อังคารเล็งลักลักษณะเนี้ยตำแหน่งอังคารก็ไม่ได้เสียหายอะไร คู่ศัตรูก็ไม่ได้เป็น คู่มิตรไม่ใช่อ่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นศัตรูอะไรขนาดนั้นนี่ นะฮะ ก็ไม่ทำร้ายกันนะเนาะ <laughs> ก็ไม่ทำร้ายอะไรกันนะฮะก็ไม่ทำร้ายอะไรกันนะในเมื่อไม่ทำร้าย อ่ะก็ผ่านนะ มันเป็นเรื่องของเมษานี่ไงมันเป็นเรื่องของเมษานี่เอง นะ ก็อยู่ในเกณฑ์นี้มีปัญหาได้ทุกคนละครับมันมีปัญหาให้ทุกแก้ฮะอยู่ที่ว่าเดือนไหนจะแก้เรื่องอะไรก็ว่ากันไป นะก็ว่ากันไปนะฮะซึ่งจะให้ธนูทุกคนเป็นเรื่องนี้ได้ไหม ไม่ได้หรอกมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ แต่ มันจะเรื่องอะไรก็ช่างมันอยู่ในเรื่องของเนี่ย มีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับปุตตะ ตีเอาแล้วกันว่าปุตตะนะฮะ ความรักใหม่ๆก็ปุตตะ การลงทุนใหม่ๆก็ปุตตะ ความเสี่ยงก็ปุตตะบุตรบริวารก็ปุตตะ และยังมีย่อยๆอีกไปหาเอามั่ง <laughs> นะฮะอยากเรียนก็ต้องศึกษาบ้างครับนะฮะต้องมีแบบว่าเล็กๆน้อยๆรายละเอียดไปหาเอา คุณอาจจะอยู่ในเงื่อนไขนั้นก็ได้ นะครับ คุณอาจจะอยู่ในเงื่อนไขนั้นก็ได้นะผมเอาเฉพาะหัวข้อเล็กๆน้อยๆมายกตัวอย่างฮะ นะยกตัวอย่างครับ นะฮะ แล้วจะให้ทุกคน สำเร็จไหมสำเร็จ ทุกคนไหมไม่ครับอ้าวแล้วเมื่อกี้บอกสำเร็จ ถ้าสำเร็จดูซิ อันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุด อังคารที่เล็งมาเนี่ย ไปจับอังคารอันดับแรกเลย ทักษาเสียไหมถ้าเสียเล็งรักเรียบร้อย งานนี้วุ่นๆอยู่ด้วยสิ งานนี้อาจทายเสียได้ ทายเสียแหละไม่ทายเสียแล้วทายเสียแล้ว ถ้าทายดีถ้าเป็น ทักษะดีๆมาอ้าวเล็ง สิ่งที่ดีงามเล็งอ่ะกับสิ่งที่ไม่ดีเล็งอ่ะเอาง่ายๆอ่ะคิดกันง่ายๆย่อยง่ายๆนะฮะตามนั้นอ่ะอีกอย่างหนึ่ง สำคัญกว่าทักษะอีก ไปดูซิดาวเดิมมีใครไหม มีใครอยู่ไหมเนี่ยปะทะกันเนี่ย นะฮะตามเนี้ยเมษมีนกุม มีใครหรือเปล่า นะฮะมีใครหรือเปล่า ถ้าอยู่ให้คุณ ก็ง่ายๆถ้าอยู่ให้โทษ อันนี้ก็เดือดร้อนหน่อยเห็นไหมมันทำให้ธนู มีความแตกต่างทันทีเลยเห็นป่ะทักษะตูมหนึ่งก็ต่างแล้ว ดาวเดิมมาอีกก็ต่างเข้าไปอีก นะฮะอันนี้เห็นเฉพาะจร เราก็คุยเยี่ยงจรนี่แหละ นะคุยเยี่ยงจรนี่แหละ นะฮะก็อาจจะเป็น หัวข้อมาให้ ส่วนจริงๆรายละเอียดอย่างไร ก็เป็นเรื่องของทักษะและดาวเดิมที่จะไขปริศนาว่า ผ่าน หรือ เหนื่อยมากหน่อยผ่านหรือ ไม่จบไว้งานนี้ <laughs> ไม่จบไว้งานนี้ <laughs> ถ่ายได้นะไม่จบไว้งานนี้อะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้น นะฮะได้ทั้งนั้นอยู่ประมาณนี้แหละ นะฮะธนู ถึงได้แตกต่างกันอย่างที่บอกฮะเห็นไหมไม่อย่างนั้น ธนูเป็นล้านล้านคนไม่รู้กี่ร้อยล้าน นะฮะมันก็ เหมือนกันหมดสิไม่หมดฮะแต่ธนูก็จะอยู่ในหัวข้ออย่างนี้แหละ พออยู่หัวข้อนี้ มันมีได้มีเสียมีเสมออะไรยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับทักษะและดาวเดิมก็อย่างที่บอกอ่ะ มันทำให้การทำนายเนี่ยเหมือนกับตั้งโจทย์ไม่ครบคำตอบก็ไม่ชัด อ่ะนี่พูดตรงๆเลยพูดอย่างตรงๆเลยถ้าใคร รู้จักโหราศาสตร์จะเข้าใจคำพูดนี้เลย โจทย์ไม่ครบคำตอบไม่มีทางชัดครับถ้าโจทย์ครบคำตอบก็ครบก็ชัดก็ถูกก็แค่นั้นแหละ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับผม